อีแม่อีแม่
อืมพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกอีแหละมาตกยามกลางคืนเนาะอันนี้เฮาดังไฟอุดยุง <laughs> ยุงหลายกระดักกระดอก็เลยดังไฟอุดยุง <coughs> ฝนตกกระดักกระดอไปไปซื้อกับข้าวมาผัดฝนตกลาดพี่น้องนี่
ไปดีป้าลุง
มื้อนี้เฮาได้ปลาเผามากินมื้อนี้
ว้า
อยากพี่น้องเอ้ย โตหนึ่งแพงแพงก็ได้ได้อยากแท้ๆอยากเฮ็ดได้
โอ้ตกอื น โอ้โหมันตัวง่ายโคตร
โตหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตัวหนึ่งร้อยเลยนี่ ตัวหนึ่งร้อยเอ้ยอย่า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  อีแม่อย่าอย่า อย่าห่อ
อืมลูกชายจนเอื้อมก่อน <laughs> เอิ้นปลาลุงกินข้าวแลงนำกันนะแม่ลูก
มากินแรงน้ำกันเด้อปลาล
กินุข้าวแลง
ง กินข้าวแรง
นำน้องแทนเด้อ
น้ำรองแห้งเด้อ
ครับ
ก็คือไรนูเขา
อยากซื้อไดโนเสาร์ยังบ่แล้วเลยไดโนเสาร์นี่แจ่ว
มาทำอยากไร ทำอยากไล่ให้หนูเฮาดี
แจ่วมีสองแจ่วนี่แจ่วซีฟู้ด นี่แจ่วอะ ไหนพี่น้องเอ้ย
ว้าว
อุ้ยน้ำลายแตกเด้
พอถือเลขก่อน
น้ำลายแตก
พ่อถือเลขโอ้ยพ่อเคยซื้อเลขอยู่บ่เด้ซื้อกัน
โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อน
สัมปอนลงปอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก้างมันก็ว่ากระดูกมันพี่น้องเอ้ยน้องแทน ฝนตกเปียก
เอา เอามาหอมนี่
น้องแทนน่ะ
โอ้ย เพื่อนเขาบ่มีฮอบ่อนที่อยู่
น้องแทนนั่นไปแล้วครึ่งหนึ่งน้องแทนคนเดียวนะไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่น้อง ลูกชายนะไปแล้วครึ่งหนึ่งผู้เดียว อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด มาแม่ป้อนมา
มันจะกินเอง
พัก โอ้ยพักก็ซะแจ้วเจ้ากับเขาไม่นี่อ้วน
มันจะกินเองมาท
สบายดีพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ซื้อต่างหากผักก็ซื้อผักก็ซื้อ เพิ่มปลาตัวหนึ่งจะสิได้กินหน่อยกินลายซิมได้พี่น้องเอ้ย
ำ สวัสดีป้าลุ
จะสิอิ่มหรือบ่อิ่ม
ง
ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกอันคลองอ่ะ
อืมอร่อย
ในรอบหลายเดือนพี่น้องอยากกินปลาเผากินแต่หมูกับไก่แล้วก็บ่ไหว
อืม
เบิ่งคักแล้วของแทนน่ะบ่กินของแทน ของแทนเพิ่นน่ะบ่กินอันนั้น
ในรอบหนึ่งเดือน
ทำบนน้ำกินเดี๋ยวมันเจ็บ
ใครในรอบหนึ่งเดือนในรอบรายเดือนติ ที่ได้กินปลา
นะคะว่าใครแบบนี้
อย่า
เอาบ่ข่าวนะ
เอาบ่ลูกเขา
อืม
อืมบ่เอา
ว้าว
กินปลาเป็นอย่างฉลาด
กินแต่ไก่หลาย
มันมีกระดูกป่ะ กระดูกป่ะ
กระดูกกระดิกอยู่ใช่เด้
หยัง
กินปลาแมวเห็นว่าเป็น แมวผมกินปลา
แม่บอกกินบาป
ว่ากินปลาฉลาด
บอกกินปลากะลาป่ะ กระดูกมัน
เอาหน่อย
เอาออก
เอาไปนี่
เป็นเอาไป
เอาแสดงว่าบ่แซ่บอันนี้นะแสดงเฮาก็ซีมมาก่อน
อืม อืม
อืมนี่แซ่บ อันนี้สมโพด อืมตัวนี้สมโพด ตัวนี้แซ่บกว่ามันหวาน
มันโหด
แซ่บบ่ลูก
มันโหด แซ่บ มันหอนปวด มันหอมแหว
นี่อ้วนใบเลื่อย
อืม
หอมเปะไงนี่ไปอยู่นี่ ผักอันนี้ก็มี นี่หอมเปะไง โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อ กะก็คือสิบ่เหลือแหละแหละ หายังวะ
เอาไปเรื่อย
อืม อีแม่ทำอยากกินนะ
เอามีไปเรื่อย
นะ อีแม่ อีแม่เอาเนี่ยไปก็ อืม
น้ำมีกินน้ำบ่ลูก
อืม
อือ
ตัวละร้อยห้าสิบบาท
พอบ่
อืม มันดีมาก
ร้อยห้าสิบก็กินแหละอยาก เฮ็ดงานไม่เมื่อยนะพี่น้อง อยู่บ้านเฮาก็บ่มีเงินเฮาก็ยังได้กิน ป่า อันเฮาเฮ็ดงานมีเงินเดือนนะพี่น้องถึงว่าเงินเดือนบ่แพงก็อย่ามัน
อืม
โอ้ป้านี่น้องอีแม่
อืม
เอาไป มันมีแต่กลาง
มาห้ามเสียเอากระปุ่นว่าเอาใส่นี่ลูกนี่นี่นี่ใส่นี่ โอ้ยลูกชายอยากกินข้าวปุ้น กินลูกลูก
ทำอยากกินกับปู
อ่ะชวดกินลูก
อืม ทำกินเอง
แซ่บบ่
มันเด็ก นะ เนี่ย
เอาก็ไปจ่อไป
จะเอากระตั้งแน่เตียงหลังเอากระมา หนักนี่ เรื่อย
แม่บอกว่า
มันเลยตายยังพอหอมเป็น
เอาขยะแล้วค่ะพอไทยเขาเอิ่มไปเรื่อย ไปซื้อไปเรื่อยไปไปไปซื้อห้อมเป๋ห้อมเป๋ค่ายแล้วเขาจะเอาห้อมเป๋ให้เขาตีเป๋เอ็นตี
เฮ้ย ช่วยดิอัพ จบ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  อืม ครับ อืม มันบ่แม่น
เอาหมกเตียกินไหม เอาหมกเตียกินปลาเผา
บ่แม่น มันบ่แม่นบักเตีย บักเตีย บักเตีย อยู่ อยู่ใกล้ๆผม
โอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย
พี่บ่
เผ็ดใบ
น้ำน้ำ น้ำน้ำว่ายาน้ำน้ำจิ้ม
เผ็ดอัน
ยังว่ามันเฮมันเฮ
หอม ผักอันบัวละพาพี่น้องเอ้ย
ว่าก็หามัน
หัวละพา คำต่อสวยพี่น้อง
บ่มีค่ะถามดวน อุ้ย มือชีบ่ เอาแนวลงไป ไม่ทำให้ อืม
มากินก่อนจังลีนนะ
กินให้มันอิ่มก่อนลูก
อืม อืม
ช่วงแค่นะเพิ่นบ่มักใส่กระปุ้น แต่เฮากินคนเดียว
อืม มัน มันบ่ไม่อ่างน้ำ
อืม
ทำบ่เล่น ต่อ แอ
นะ ฮะ อืม ทั้งของทั้งไห้
ต่อ
เฮ็ดผ้าอีอัน อืม โหระพา
ไม่ใช่บอกมันหาน่ะ เฮ้เฮ้บอกอีแม่
เฮ็ด
อยากกินยังว่าอยากกินอยากกิน บู อ้าวพอลืมลืมลืม พอลืม ทำลืมนะ นี่ โอ้ย อืม แต่อร่อย
อืมอืม
เห็นบอ
เผ็ดแฮะ อืมพี่น้องพาแต่หาลงมาครับบอกเคยกินเผ็ดปานนี้ก็คือ ถ้าตำแตงตำชั่วครับ
อืม อร่อยมาก
เพิ่นหนักสองสามหน่วย
อืม อร่อย
สองสามหน่วยสูงสุดแล้ว
อีเม
อืม
ฮะอืม
อืม
เฮ็ดบอกินน้ำค่ะ เฮ็ดบอเห็นเยอะ เห็นเยอะ เฮ็ดบอ
อืม
เห็นเยอะ เห็นเยอะอีห่า
กินอยู่เนี่ย
กิน
อืมเขาผัดเอาขี้มันออกเนาะ เสียดายเด้
บ้านไหนเขาบอกขี้มันออก
เอาบ้านเฮาเขาเผาเขาบ่ได้เอาขี้มันออก
บู
อืมพี่น้อง เผ็ดแฮะ เสียดายเสียดายขี้มัน โคมกันอำดำแล้ว บ้านเฮาเขาเผาเขาบ่ได้เอาขี้มันออก เขาไปเสียดายของ นะคะ
ซื้อธนากระบอกเขา
คือขนาดบอกเขาว่า
อืม
ไอ้ไอ้บ่ต้องเอาขี้มันออกบ่
เบ้ เบ้
บาปบ่
เบ้เบ้เบ้
ไปมันก็สุกบ่แห้งแล้วนะพี่น้อง
อื ม
อ้าว
เฮ็ดอยู่อีเม
อ้ายยังบ่อิ่มนะพี่น้องแต่เฮาเผ็ดอะเฮาบ่ไหว เฮาเผ็ดแห้ง อืมลูกชายกินเป็นตาแซ่บเลยอืม ลาอะไรพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้อิ่มเฮาสิกินต่อ
คือดี
คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมข่าวรับส้มส่องน้องแทนในเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ส่องน้องแทนแน่ แต่ก็ฝากก้นหัวใจให้น้องแทนในเด้อได้ได้ก็ลาแล้วเนาะป้าลุงขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับส้มส่องน้องแทน
เอาห่างไรลูกห้ามให้บางห้ามเด้อไปลุง
ไปว่างให้อีแม่นะลูก